แม้แต่คุณชู ก็ตั้งใจมาร่วมงานเฉลิมฉลองของตระกูลหลี่ของเรา ตระกูลชู เป็นผู้นำทั้งด้านมืดและด้านสว่างในชูจั่ว เป็นไปได้ว่า ท้ายที่สุดตระกูลหลี่ต้องยิ่งใหญ่ขึ้น อารามในหยุนจั่วเล็กไปสำหรับตระกูลหลี่ ในตอนนี้ตระกูลหลี่จะย้ายจากหยุนจั่วไปชูจั่ว ยินดีต้อนรับคุณชู ผมเป็นประมุขของตระกูลหลี่ ผมไม่ได้คาดไว้เลยว่าคุณก็มาด้วย ผมไม่รู้ว่าคุณมาทำอะไรที่นี่วันนี้ หรือว่าคุณอยากมาเจอผมกันนะ
ขอโทษด้วยอาจารย์ ที่มาช้า
เจ้าพวกแมลง กล้าสร้างปัญหาให้คุณหลี่งั้นเหรอ คุณหลี่ ใครมันมารังแกคุณ ผมจะทำให้มันหายไปจากโลกเดี๋ยวนี้เลย
เฉิน ปรมาจารย์เฉิน คุณอยู่ที่นี่ด้วยหรอ ทำไมล่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่าทำร้ายผมนะ ผมเป็นแค่คนไร้ค่า ไม่อยู่ต่อหน้าคุณชูและหลุย แกมันไม่แม้แต่ที่จะอยู่ในตำแหน่ง ที่สามารถคุยได้ด้วยซ้ำ คุณชูยืนอยู่ข้างหลี่เสี่ยวฟาน ไม่ใช่ปรมาจารย์เฉิน ใครคือคนที่มีชื่อเสียงในหยุนจัวกันล่ะ คุณหลี่ คุณชู อาจารย์เฉิน ได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วย
แกเป็นคนบอกว่าจะตีก้นฉันใช่ไหม
ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้พูด
ฉันไม่สนว่าแกจะพูดหรือไม่ ฉันหมั่นไส้แกมานานแล้ว
ใครก็ได้ ช่วยด้วย
แกสามารถบินบนฟ้าได้ชั่วขณะหนึ่ง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ